สวัสดีเอฟซี สู่คู่สู่คน คอลาวสามัคคีเนาะ วันที่ 8 มื้อนี้ วันที่ 8 มื้อวานนี่ มันมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 9 แล้วพี่น้อง วันที่ 8 มื้อวานนี่ เข้าสามลาวเนาะพี่น้องเนาะ มีเก่งเด้อ มีเข้าบนล่างนำ ลาว VIP แต่ว่าหลับไปลาวสามัคคี บ่เป็นพระเอกนำเขา หลบไปอยู่ไสบุนี่ บ่มาเลย ลาวสามัคคี ลาว VIP กะเข้ารูดบนล่าง ลาวสามัคคี VIP กะเข้ารูดบน ลาวสตาร์ VIP กะเข้ารูดบน เข้าสี่รายการพี่น้อง มีกำไรเนาะพี่น้องเนาะ ถุงเต็มอยู่ คันผู้ใดเข้าหมดสู่ลาว ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ผ่าน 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 เอามื้อนี้วันที่ 8 เด้อ สิทบทวนวันที่ เอามื้อนี้วันที่ 9 หลงหน้าหลงหลังแล้วล่ะ สิทบทวนของวันที่ 8 ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ของมื้อวานนี้ ลาวสามัคคีก็จับคู่ให้วันที่ 8 45 46 43 42 หลุดพี่น้องเอ้ย กลมเด่น 45 รอง 42 ลาว VIP จับคู่ 67 3 31 30 72 กลมเด่น 67 พี่น้อง ออกทั้งได้ทั้ง 6 ทั้ง 7 เลยพี่น้องเอ้ย ได้สองเด้งแล้วพี่น้อง บนออก 671 ล่างออก 96 ทั้ง 6 ทั้ง 7 วิ่งรูดเต็มๆ พี่น้องเนาะ บนล่าง ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 30 33 30 33 30 33 01 23 วิ่ง 3 วิ่ง 0 เข้า 3 พี่น้อง ได้คือ 32 ห่วย เข้า 32 จอ ตัวจอก็ได้นำตัวนี้แหม จอ 23 แหมพี่น้อง โอ้ย ได้สองเด้งพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดเข้าจอนำ โอ้ย ได้สองเด้ง ได้สองเด้งพี่น้อง ตัวจอ 23 นี่ผู้เข้าตัวจอบ่พี่น้อง แตกเด้อนี่เด้อ แตก แตกตรงๆ พี่น้อง 23 หัวแต่เห็น หัวแต่เห็น มีแตกพี่น้องเอ้ย แตกตรงๆ รูดกะเข้า ผู้ใดเข้ารูด ได้เทิงรูด ได้เทิงจอ บ่แม่นบ่ จังสิสองเด้ง บ่แม่นบ่พี่น้อง ผู้ก็บ่เข้าใจเนาะ เป็นผู้เขียนให้ซื่อๆ บ่ได้เป็นผู้ซื้อผู้จ่าย ลาวสตาร์ VIP บัดนี้พี่น้อง จับคู่ 25 43 29 90 วิ่ง 25 กลมเด่น 25 รูด ได้ 21 พี่น้อง แตก ไอ้ว่าแตก เข้ารูด เข้ารูด แตกแต่ลาวสามัคคี VIP นะพี่น้อง แตกตรงๆ 23 เก่งๆ พี่น้อง มื้อนี้ลาวสาม ลาว กลุ่มลาว กลุ่มลาวสามัคคีเก่งบ่เก่ง แต่ลาวสามัคคีอันเดียว หลุดไปนำเขา เอา มื้อนี้วันที่ 9 พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มาเบิ่งของดีๆ มื้อแลงกะรวย 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อดหลับอดนอนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเงินสิได้เต็มกระเป๋าเต็มถุงเต็มไถ่เด้อ คันอดหลับอดนอนแหน่จักหน่อย 4 ทุ่มก็จบแล้วล่ะ ยามมื้อเช้าก็ได้รับตังค์เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี จับคู่ วันที่ 9 สิงหาคมเด้อพี่น้องเด้อ 2566 จับคู่ลาวสามัคคี 17 เขียนจ่อเขาเถอะเนาะบาดนี้ จ่อก็บ่เป็นหยังดอก 19 80 80 78 78 วิ่ง วิ่ง 17 17 วิ่ง 17 วิ่ง วิ่ง 1 วิ่ง 7 กลมเด่น 17 รอง 78 ลาว VIP ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 45 45 48 48 48 83 83 83 วิ่ง วิ่ง 45 เยี่ยงๆ กันไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ มีสามคู่พี่น้อง บ่หลายจักเม็ด สามคู่งามๆ วิ่ง 45 กลมเด่นเน้น 45 รอง 83 ลาวสามัคคี VIP ลาวสามัคคี มัคคี VIP สามัคคี VIP จับคู่ 60 56 56 67 67 50 50 วิ่ง 60 60 วิ่ง กลมเน้น กลมเด่น 60 รอง 67 ลาวสตาร์ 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 เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เป็นแต่จังซี่ มีแต่หลง เอา ลบออกตัวนี้ไป เขียนใหม่ เขียนใหม่ ลาวกับสตาร์ไว้ไกลๆ กันหมด ไปบอกหลง ลาวสตาร์ สตาร์ ไปเขียนลอเลียงก่อน สตาร์ VIP จับคู่ 84 เอาไว้นี่นำโลด จอๆ ก็ได้ 45 45 45 74 74 อย่าลืมตัวจอนำเด้อพี่น้องเด้อ ตัวหลุดตัวจอมี เข้าให้หมดสุดตัวมันจะคือ 32 ตัวธรรมดา ตัวจอธรรมดาออก 23 32 เลย 23 ออกมาเลย ลาวสตาร์ จับคู่ 74 04 04 วิ่ง วิ่ง 84 84 วิ่ง กลมเด่น วิ่ง 84 กลมเด่น 84 รอง 74 เบอร์โทร เบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ ลงเบอร์โทรไลน์ให้พี่น้อง 093 498 2238 2238 นี่คือเบอร์ไลน์ของปู่ขุน ไลน์ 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 บ่แม่นเบอร์แอดไลน์เด้ เบอร์ไลน์ เบอร์โทร เบอร์ไลน์ เบอร์ไลน์ ปู่ขุน ปู่ขุน อยู่นี่ล่ะ ถ่าจักคราว ถ่าจักคราว เดี๋ยวสิลงไปส่งเลขก่อน อ้าว แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมา เข้ามาก็ได้ ก็มาเบิ่ง มื้อนี้วันที่ 9 ของลาวสามัคคีเด้อ มื้อวานนี้ มีแตกนำพี่น้อง เข้าสามลาว มื้อนี้ก็สิมีแตกคือเก่าติเนาะ เคยโชคเคยหมานก็สิหมานคือเก่า ลาวสามัคคีวันที่ 9 สิงหาคม 2566 เลขจับคู่ก็มี ลาวสามัคคี 17 19 80 78 17 ไอ้วิ่ง 17 กลมเด่น 17 รอง 78 ลาว VIP จับคู่ 45 48 83 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 83 มีสามคู่พี่น้อง ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 60 6 60 56 67 50 วิ่ง 60 กลมเด่น 60 รอง 67 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ VIP 84 45 74 04 วิ่ง 84 กลมเด่น 84 รอง 74 เอาเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้ใดเข้ามา แคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เลขมันแม่นจังสิเป็นตานำ แต่เป็นตาติดตามเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดของดีๆ เด็ดๆ 2 ทุ่มครึ่งก็รวย รวยแล้ว แต่อดหลับอดนอนแหน่จักหน่อยฮอด 4 ทุ่ม เอาเงินคักๆ แล้วก็จังนอนเด้อ เอาโชคเอาลาภคักๆ แล้วจังนอน ให้เอฟซีสู่คู่สู่คนโชคดี โชคๆ หมานๆ มื้อแลง ร่ำๆ รวยๆ เด้อ เงินเต็มกระเป๋ามื้ออื่นเช้า สู่คู่สู่คน อย่าเจ็บอย่าจน โชคๆ หมานๆ ถืกหวยรวยเบอร์สู่คู่สู่คนเด้อ พ้อกันใหม่ชุดต่อไป สวัสดี